ค่ายโครงงานคุณธรรมเรียนรู้กายใจ เพื่อสร้างชีวิตที่มีความสุข เป็นค่ายที่เรียนรู้คุณธรรมและการปฏิบัติธรรมแนวใหม่ที่ไม่น่าเบื่อ ได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ฝึกหัดตามดูตามรู้กายใจ ตามหลักสติปัฏฐานสี่ ฝึกตั้งสติ กำหนดพิจารณากายและพิจารณาจิตให้รู้เห็นตามความจริง ตามแนวคำสอนของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชโช แห่งสวนสันติธรรมจังหวัดชลบุรี
เริ่มมาจากความตั้งใจที่จะให้เด็กๆได้เรียนรู้แก่นแท้ของพระพุทธศาสนา ได้มีโอกาสน้อมนำสิ่งที่มีค่าที่สุดของมนุษย์เนี่ยนำมาสู่การเรียนรู้และการปฏิบัติ พี่รับผิดชอบโครงการโรงเรียนวิถีพุทธของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครสวรรค์เขตหนึ่ง พยายามที่จะหาคำตอบเรื่องนี้มามานานพยายามที่จะเรียนรู้มาหลายอย่าง หลังจากที่เราได้เรียนรู้แนวทางการปฏิบัติธรรมแนวเรียนรู้เรียนรู้กายใจนะคะ ตามความเป็นจริงของมัน จากหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชโชสวนสันติธรรมจังหวัดชลบุรีเราก็พบว่าที่จริงพระพุทธศาสนาการเรียนรู้พระพุทธศาสนาไม่มีอะไรยากเลยเรียนรู้อยู่ที่กายกับใจตามความเป็นจริงเท่านั้น
ค่ายโครงงานคุณธรรมเรียนรู้กายใจเพื่อสร้างชีวิตที่มีความสุข เป็นค่ายปฏิบัติธรรมที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครสวรรค์เขตหนึ่ง จัดขึ้นเพื่อมุ่งเน้นให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ในช่วงปิดภาคเรียน และยังเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในพระพุทธศาสนา ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติตามดูตามรู้กายใจ เปลี่ยนแปลงตนเองสู่ชีวิตที่มีความสุขซึ่งเด็กๆที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ก็ล้วนแต่สมัครใจมา ซึ่งนักเรียนที่เข้าร่วมปฏิบัติธรรมเหล่านี้ มีทั้งผู้ที่เคยมาเป็นครั้งแรก และผู้ที่มาเป็นครั้งที่สอง ครั้งที่สาม โดยทุกคนต่างชื่นชอบและประทับใจในการปฏิบัติธรรมรูปแบบใหม่นี้ค่ะ
จากชื่อเนี่ยการเรียนรู้กายใจเพื่อสร้างชีวิตที่มีความสุขใช่ไหมครับ คือมันแปลกอย่างที่ผมไปเข้าค่ายธรรมะที่อื่นเนี่ย เข้าค่ายธรรมะต้านยาเสพติดเข้าค่ายธรรมะอะไรหลายๆอย่างนะครับ ดูแบบมันมันแปลกไป ก็คือผมอยากจะรู้ว่าการเรียนรู้กายใจอะครับ มันเป็นอย่างไร ถึงถึงถึงเข้ามาที่นี่ครับ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้กายใจจริงๆ สิ่งที่เปลี่ยนไปจากเดิมคือจากเมื่อก่อนเนี่ยเราทำอะไรไปเราไม่รู้ใช่ไหมครับ คือเราไม่เรียนรู้กายใจตนเอง เช่นเวลาเราเดินไปไหนเนี่ยเราคุยกับเพื่อน เราก็ไม่รู้ตัวว่าเราคุยอยู่ แต่ณปัจจุบันเนี่ยเราได้เรียนรู้กายใจของตนเอง เราทราบทุกขณะว่าเราทำอะไรอยู่ กายเราทำอะไร ใจเราคิดอะไรครับ ซึ่งเปลี่ยนแปลงไปมากเลยครับ มีครับ คือเรารู้ตัวไงครับ อย่างเช่นเราเรารู้ว่าตอนนี้อารมณ์เราโกรธ คือเรารู้ใจตนเอง เราสามารถ เมื่อเรารู้แล้วเมื่อเรารู้ว่าโกรธแล้วเนี่ย ความโกรธจะระงับไปเอง เราจะไม่แสดงออกด้วยพฤติกรรมหรือวาจาว่าโกรธใครอยู่ครับ
เด็กๆหลายคนนะคะที่มีโอกาสได้เข้าร่วมฝึกคุณธรรมเรียนรู้กายใจเพื่อสร้างชีวิตที่มีความสุขกล่าวว่ามีความประหลาดใจมากกับการเรียนรู้เรื่องธรรมะที่แปลกใหม่ไม่เหมือนกับที่เคยสัมผัสมาก่อนที่จะต้องทำสมาธิตั้งสติให้สงบแต่ที่นี่ให้เราเรียนรู้กายเรียนรู้ใจเมื่อไม่สงบก็ให้รู้ว่าเราไม่สงบเมื่อทุกข์ก็ให้เรารู้ว่าทุกข์ซึ่งทุกข์ก็อยู่ที่กายทุกข์ก็อยู่ที่ใจแล้วเราจะหนีไปไหนพ้นเราควรรู้ว่าเราทุกข์เพราะอะไร เพราะเรายอมรับความจริงไม่ได้ใช่หรือไม่ เราจึงได้ทุกข์ ที่ค่ายนะคะจะสอนให้เรียนรู้เรื่องความเป็นจริงและประสบการณ์จริง
มีเรื่องชกต่อยกับเพื่อนบ่อยครับ
แล้วพอมาครั้งนี้แล้วรู้สึกว่า
ก็รู้สึกว่าผมใจเย็นขึ้นครับ คิดได้ครับ สมมติว่าผมโกรธผมก็คิดว่าผมโกรธแล้วนั่นความโกรธก็ค่อยๆจางหายไปครับ
ไม่ยึดติด
ครับ
สำหรับความประทับใจในธรรมะรูปแบบใหม่นี้นะคะไม่ใช่เพียงแต่ได้รู้จักตัวเองรู้จักกายใจมากขึ้นแต่เป็นการช่วยให้เด็กๆเหล่านี้มีสมาธิมีสติในการเรียนหนังสือมากขึ้นสามารถจดจำสิ่งต่างๆที่ครูและอาจารย์สั่งสอนมีสติสมาธิในการเรียนหนังสือได้มากขึ้นสุขภาพทั้งกายและใจก็ดีขึ้นตามลำดับไปด้วย
ก็อย่างของผมนะครับคือก็ตอนนี้ก็เรียนพิเศษอยู่แต่คือบางครั้งอะครับ ในเวลาเรียนพิเศษอย่างเงี้ย คือเราก็เครียดใช่ไหมครับคือก็เลยอยาก เข้ามาหาธรรมะมั่งมาเพื่อมาลองฝึกสติคือ ที่เข้ามาพอได้เข้ามาฝึกที่เนี่ยแล้วพอกลับไปเรียนก็คือเหมือนแบบว่าเราตั้งใจเรียนมากขึ้นคือ เวลาเราเรียนไปเงี้ยพอสักพักปุ๊บ เราเผลอไปแล้วคือเราก็รู้ตัวทันเราก็กลับมากลับมาเรียนต่อก็คือ การที่ได้มาเนี่ยสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำได้หลายอย่างแล้วก็ทำให้การเรียนดีขึ้นด้วยเพราะว่าในขณะเรียนเนี่ยถ้าเราเผลอไปมากๆแล้วไม่รู้ตัวเนี่ยก็คือ การเรียนในช่วงนั้นหรือในวันนั้นอ่ะเราอาจจะไม่รู้เรื่องเลยแต่ถ้าเกิดว่า ทุกคนได้ลองมาฝึกอย่างเงี้ยแล้วไปเรียนนะครับ มันจะทำให้เรามีสติอยู่กับตัวแล้วก็จะทำให้เรียนหนังสือได้เก่งขึ้นด้วยครับ
การปฏิบัติธรรมก็คือการเรียนรู้ตัวเราเอง สิ่งที่เรียกว่าตัวเราก็คือกายกับใจ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้รู้กายรู้ใจ พระพุทธเจ้าสอนให้รู้กายรู้ใจตามความเป็นจริง เป็นกายใจที่มีแต่เกิดขึ้นและดับไป บังคับไม่ได้ พอไม่ยึดกับกายยึดกับใจ ต่อไปก็ไม่ทุกข์เพราะกายเพราะใจอีก ทุกข์ทุกวันนี้ไม่ทุกข์กายก็ทุกข์ใจ ถ้าไม่ทุกข์เพราะใจก็ไม่ทุกข์เพราะอะไรอีกแล้ว หัวใจของการปฏิบัติก็คือการมีสติในชีวิตประจำวัน ถ้าทิ้งตัวนี้ก็คือทิ้งการปฏิบัติแล้ว การเริ่มปฏิบัติหัดรู้สภาวะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวเอง ใจโกรธ ใจโลภ ใจลอย ใจสุข ใจทุกข์นั้นขึ้นมารู้ทัน การรู้สภาวะจะทำให้เกิดสติ จะนำมาซึ่งความสงบ ความสันติสุขของคนทุกคนในประเทศชาติ
ทำให้หนูรู้ว่า มันผ่านมาแล้วเดี๋ยวก็ไปค่ะ เพราะว่าไม่มีอะไรที่ยั่งยืน ความทุกข์ก็ไม่มีทุกข์ที่ยั่งยืน และสุขก็ไม่มีสุขที่ยั่งยืนค่ะ
จิราพรมากอาจถ่ายภาพ วิภาพันธ์สุขเอม ข่าว เค ซี ที วี รายงาน